วันนี้อยู่กับ realme C85 5G นะครับ มือถือสุดคุ้มในงบไม่เกิน 7,000 บาท และหลังตัวเครื่องเนี่ยจะดีไซน์เป็นงานด้านลวดลายกราฟิกเนี่ยเป็นลายขนนกนะ พร้อม glitter ทั่วฝาหลังนะฮะ เวลาโดนแสงเนี่ยดูสวยมากๆ ด้านล่างของตัวเครื่องมีช่องใส่ซิมการ์ด ซึ่งถาดใส่ซิมเนี่ยจะเป็นแบบ Hybrid Slot นะ แล้วก็จะมีไมค์สนทนา มีช่องเสียบสายชาร์จ และมีลำโพงนะครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยมีไมค์ตัวที่ 2 ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยว่างเปล่าครับ และตัวเครื่องเนี่ยแข็งแรงทนทานมาตรฐานเดียวกันกับที่ทหารใช้งานเลยนะ หรือ military grade นั่นเองนะครับทำให้เวลาเครื่องตกพื้นจากที่สูงเนี่ยตัวเครื่องไม่พังง่ายอย่างแน่นอนนะ และมาพร้อมกับการกันน้ำและกันฝุ่นในระดับ IP69 Pro นะครับ สามารถแช่น้ำได้ที่ระดับความลึก 6 เมตร เป็นเวลานาน 30 นาทีเลยนะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยได้มา 7,000 มิลลิแอมป์ครับ มากที่สุดในรุ่น และรองรับการชาร์จเร็วเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์นะ หน้าจอเนี่ยได้เป็นจอ IPS LCD ครับ ขนาดหน้าจอ 6.8 นิ้ว พร้อมความละเอียด HD Plus นะครับความสว่างหน้าจอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 1,200 nit ใช้งานกลางแจ้งได้สบายๆเลยครับ แดดแรงแค่ไหนก็ยังคมชัดอยู่ ส่วน refresh rate ของหน้าจอเนี่ยได้มาสูงสุดอยู่ที่ 144 เฮิรตซ์นะไถฟีดข่าวลื่นและดู smooth มากๆครับ CPU ได้เป็นตัว Dimensity 6300 ครับ การ์ดจอเป็นตัว Mali G57 นะคะแนน AnTuTu เนี่ยได้ไป 500,000 กว่าคะแนนกันเลยทีเดียว การใช้งานพื้นฐานทั่วไปเนี่ยดีเลยครับ ตัวเครื่องประมวลผลไวไม่ช้าไม่หน่วง ส่วนใครเน้นในเรื่องของการเล่นเกม แนะนำให้ปรับกราฟิกเป็นแบบต่ำนะ จะเล่นได้ลื่นมากๆ PUBG Free Fire เล่นได้สบายๆเลยครับ ส่วนแรมเนี่ยมาพร้อมกับแรม8กิกนะ ขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก 16กิกนะครับ ในส่วนของรอมเนี่ยให้มาสูงสุดอยู่ที่ 256กิกนะครับ กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ย 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์เนี่ยได้เป็นของ Sony IMX 852 ถ่ายรูปชัดเจนดีมาก skin tone ของผิวก็สวยและละมุนนะครับ รุ่นนี้นะครับมี AI Edit Genie สั่ง AI ให้ gen ภาพด้วยคำสั่งเสียงได้ ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์คำสั่งเป็นตัวหนังสือ AI ฉลาดมากครับ gen ภาพใบหน้าเนี่ยได้เหมือนภาพต้นฉบับเป๊ะๆ 100%เลยครับลำโพงได้มา 1 ตัวนะครับ เพิ่มระดับความดังเนี่ยให้ไปจนถึง 400%ได้ อุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีอะแดปเตอร์ 45 วัตต์นะ มีสาย USB Type C มีเคส TPU แบบใส ฟิล์มใสติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้ว และมีเข็มจิ้มซิมครับ realme C85 5G นะครับ ตัว RAM 8 ROM 128 กิกเนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,999 บาทครับ และตัว RAM 8 ROM 256 กิกเนี่ยราคาอยู่ที่ 7,999 บาทครับ